วันนี้เวลา 10 นาฬิกา พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ในฐานะเลขาธิการ และประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในพิธีเชิญพระกฐินพระราชทานประจำปี 2568 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าพระกฐิน แก่มูลนิธิโครงการหลวง เชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ ณ วัดยั้งเมิน ตำบลยั้งเมิน อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันมีพระสงฆ์ 5 รูป โดยมีคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่มูลนิธิโครงการหลวง และผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธี และร่วมบริจาคปัจจัยรวมจำนวนเงินกว่า 2,200,000 บาท เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงพระพุทธศาสนา ทางนี้ทางวัดจะนำไปบูรณะพระธาตุเจดีย์ของวัดที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2465 ปัจจุบันพระธาตุได้รับความเสียหายจากน้ำกัดเซาะพื้นดิน ทำให้ฐานพระธาตุเกิดความลาดเอียง สำหรับวัดยั้งเมิน ตั้งขึ้นเมื่อปี 2465 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2483 ภายในวัดมีเสนาสนะต่างๆ อาทิ อุโบสถ วิหาร กุฏิสงฆ์ และศาลาบำเพ็ญกุศล ทั้งนี้เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2535 เมื่อครั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเชียงใหม่ และได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดยั้งเมินนี้ด้วย ในโอกาสนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิดและทั่วถึง โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบทุนสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนวัดยั้งเมิน และมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีจำนวน 26 ทุน โรงเรียนวัดยั้งเมิน และชุมชนบ้านยั้งเมิน ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิโครงการหลวงมาอย่างต่อเนื่อง เช่น สถานีเกษตรหลวงปางดะ ได้เข้าไปส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจ ช่วยสร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน